ครับท่านผู้ชมในส่วนของรอบดึกวันนี้พามาเช็คในส่วนของอัปเดตนะครับ ฝนในช่วงรอบดึกนะครับล่าสุดก็คือ แถวอีสานตอนบนนะครับมีฝนฟ้าคะนองนะครับพายุฝนฟ้าคะนองช่วงนี้แล้วก็ฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับ ในช่วงประมาณตั้งแต่ 2-3 ทุ่มนี่นะครับแถวอีสานตอนบนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มใหญ่พอสมควรเดี๋ยวมาเช็คข้อมูลในรอบดึกนะครับท่านผู้ชมก็ จะเห็นว่านะครับนี่นะครับมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่อยู่แถวนี้นะครับแถว หนองคายนะครับเดี๋ยวดูจังหวัดนะครับแถวหนองคาย แถวบึงกาฬครับมีหนองคายบึงกาฬนครพนมนะครับ อุดรธานีเลยนะครับหนองบัวลำพูบางส่วนนะครับก็พบว่าในช่วงดึกนี้นะครับมีกลุ่มฝนนะครับเกิดขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะครับแล้วก็ เข้าใจว่าน่าจะมีลักษณะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็เป็นลักษณะของกลุ่มฝนที่เกิดในช่วงเวลาดึกนี้นะครับ ก็เป็นการอัปเดตรายงานสถานการณ์ล่าสุดของกลุ่มฝนนะครับที่ตรวจเจอนะครับ เดี๋ยวไปดูลักษณะของ ฝนนะครับ ไปดูลักษณะของเรดาร์อากาศนะครับ นี่นะครับเมื่อดูก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมที่กำลังเกิดอยู่ณเวลานี้นะครับอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวดูหลายๆที่นะครับ ก็จะมีแถวหนองคายนะครับดูทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือเคลื่อนที่จากด้านตะวันออกมาด้านตะวันตกมาด้านตะวันออกนะครับเคลื่อนที่จากหนองบัวลำพูจากเลยนะครับจากหนองบัวลำพูเลย เข้ามาอย่างนี้นะครับในส่วนของกำลังจะเข้าอุดรธานีนะครับ มีหนองบัวมีอุดรแล้วก็ กำลังจะเข้าหนองคายแล้วก็บางส่วนก็ไปต่อที่บึงกาฬนะครับ แล้วก็ที่นครพนมบางส่วนนะครับนี่คือกลุ่มฝนล่าสุดในค่ำคืนนี้นะครับที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้นะประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเนี่ย ก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่พอสมควรนะครับที่กำลังคืบคลานเข้า นี่ครับดูเป็นหมู่บ้านเลยนะมีหลักๆตอนนี้อยู่ที่นากลางนะครับกำลังจะเคลื่อนที่เข้าในส่วนของ มาที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูแล้วก็กำลังจะเคลื่อนมาต่อที่ หนองวัวซออุดรแล้วก็น่าจะเข้าอำเภอเมืองอุดรส่วนด้านบนนะครับก็ เคลื่อนตัวมาจากในส่วนของเลยนะครับก็จะเข้าน้ำโสมนะครับ เข้าน้ำโสมอุดรนะครับแล้วก็น่าจะเข้าต่อแถวท่าบ่อหนองคายนะครับ แล้วก็จะอาจจะไปต่อถึงบึงกาฬนะครับนี่คือกลุ่มฝนในค่ำคืนนี้นะครับที่ตรวจเจออยู่ณเวลานี้แล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับก็เป็นลักษณะฝนฟ้าคะนองนะครับ แถวอีสานตอนบนนะครับที่กำลังวิ่งอยู่ณเวลานี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่ตรวจเจอนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับแถวนี้นะครับแถว ปายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ เป็นกลุ่มฝน ในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ลักษณะฝนค่อนข้างจะเป็น ลมแรงนะครับท่านผู้ชมเป็นพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มฝนส่วนในส่วนของภาคใต้นี่ ก็ไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้นะครับจุดหลักๆนะครับก็คือฝนนี่วิ่งมาจากนี้นะครับมาจากทางด้านเลยนะครับ เข้าหนองบัวลำพูแล้วก็มาต่ออุดรนะครับ แล้วก็น่าจะไปต่อที่หนองคายแล้วก็ อาจจะไปต่อแถวบึงกาฬนะครับเป็นอัปเดตล่าสุดนะครับแล้วก็บางส่วนก็มีอยู่แถวนี้นะครับ แถวสกลนครวานรนิวาสเนี่ยสกลนครไปเข้าในส่วนของนครพนมนะครับอาจจะไปศรีสงครามหรือไป ออกแม่น้ำโขงฝั่งนู้นนะครับ ลักษณะกลุ่มฝนอัปเดตล่าสุดนะครับของค่ำคืนนี้นะครับถือว่า มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นฝนฟ้าคะนองลักษณะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองครับเกิดขึ้นที่ แถวอีสานตอนบนนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตรอบดึกนะครับ มาแชร์ข้อมูลกับท่านผู้ชมนะครับก็หลายๆท่านอาจจะยังไม่นอนก็ ตรวจเจอกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็ เห็นเป็นหมู่บ้านได้เลยนะท่านผู้ชมมีเดี๋ยวนี้นะครับบ้านดงยางบ้านเพชรทองบ้านนูนปอแดงบ้านลาดเกษมศรีบ้านนาด่วนท่านนี้นะครับแถวนี้น่าจะอยู่อำเภอ อยู่แถวน้ำโสมแถวนากลาง หนองบัวลำพูรอยต่อกับน้ำโสมอุดรธานีนะครับแล้วก็ กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าต่อมายังอุดรนะครับอำเภอเมืองบางส่วนนะครับก็น่าจะมีฝนนะครับอำเภอเมืองบางส่วนของอุดรนะครับ ก็เป็นข้อมูลในส่วนของฝนช่วงนี้ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ดูทิศทางฝนแล้วก็น่าจะเคลื่อนที่ ไปด้านขวามือนะครับก็ ค่อนข้างจะเคลื่อนที่เร็วนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นลมแรงพอสมควรนะท่านผู้ชม ก็ดู ถ้าดูจาก เรดาร์ถ้าดูจากดาวเทียมนะก็จะเห็นเป็นกลุ่มก้อนเมฆนะครับ เป็นกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่นะครับที่ปกคลุมอยู่ณเวลานี้นะครับที่กำลังเคลื่อนที่นะครับ ดูลักษณะก็คือเคลื่อนจากตะวันออกไปตะวันตกขึ้นไปด้านเหนือนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มฝนที่ทำให้ได้ฝนพอสมควรแล้วก็ ดึกๆนะครับอาจจะมีบางส่วนนะครับที่เข้ามาแถวอีสานใต้นี่นะครับที่กำลังเจอกลุ่มฝนที่กำลังจะเข้ามาแถวอุบลแถวสุรินทร์เนี่ยนะครับ ดึกๆก็อาจจะมีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็มีกลุ่มฝนที่อยู่แถวประเทศเพื่อนบ้านที่น่ากำลังจะ อาจจะแผ่เข้ามาใน ประเทศไทยได้นะครับ นี่คือกลุ่มฝนนะครับที่ตรวจเจอในคืนนี้นะครับเป็นเรดาร์ฝนนะครับเรดาร์ตรวจพบฝนนะครับแถวนี้นะครับอีสานตอนบนนะครับและอีสานตอนล่างก็กำลังก่อตัวนะครับ ซึ่งก็น่าจะทำให้ได้รับน้ำฝนพอสมควรนะครับแล้วก็ช่วงกลางวันนี้อากาศร้อนเพราะฉะนั้นก็ พอเกิดฝนช่วงกลางคืนก็จะลมแรงนะครับดู นี่นะครับในกลุ่มของสุรินทร์ก็มีกลุ่มเล็กๆอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ มาดู แถวเหนือก็ มีประปรายเล็กน้อยแถวเชียงใหม่นะครับแถวใต้ก็ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆฝนจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงกลาง ของอีสานตอนบนนี้นะครับที่กำลังเคลื่อนที่นะครับ กำลังเคลื่อนที่คืบคลานนะครับ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับเป็นลักษณะ ช่วงกลางวันอากาศร้อนพอช่วงกลางคืนเกิดฝนก็เลยทำให้เกิดลมแรงนะครับแล้วก็ เมื่อหัวค่ำก็มีบางส่วนตกที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังละเลงอยู่ณเวลานี้นะครับแถวอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ ดูข้อมูลอีกครั้งครับก็คือแถวนากลางตอนนี้ศูนย์กลางอยู่หลักๆอยู่นากลางนะครับณเวลานี้กำลังจะเคลื่อนที่มาด้านอำเภอเมืองอุดรแล้วก็อาจจะบางส่วนจะขึ้นไปด้านบนนะครับไปเข้าแล้วก็ข้ามไปเข้าแถวหนองคายนะครับ แล้วก็มีบางส่วนน่าจะข้ามไปแถวบึงกาฬแล้วก็อาจจะออกไปด้านนครพนมสกลนครนู้นนะครับ ก็อัปเดตข้อมูลรอบดึกนะครับท่านผู้ชมเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้นอนนะครับก็จะได้เห็นนะทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนตอนนี้ อีสานตอนบนกำลังได้รับในส่วนของฝนฟ้าคะนองนะครับพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ ฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลักษณะสี เหลืองๆนั้นอาจจะเป็นลมนะมากกว่าฝนนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมกันรอบดึกนะครับสวัสดีครับ